ไหนว่าแบนแม่จีนแห่ดูลิซ่ายอดถล่มทลายกว่า 130 ล้านครั้ง ไอดอลสาวลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิสามโนบาล กลายเป็นอันดับหนึ่งบนเหวยโป๋ประเทศจีน ด้วยยอดอ่านกว่า 130 ล้านครั้ง หลังเข้าชมการแข่งขัน UCL คู่ระหว่างปารีสแซงแชงแมง เปิดบ้านไล่เจ้า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 1-1 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยแฮชแท็กของลิซ่าได้รับความสนใจมากกว่างาน MAMA 2023 แม้ว่าจะมีศิลปินเคป๊อปจำนวนมากและไอดอลจีน ที่แสดงในงานประกาศรางวัลดังกล่าวก็ตาม โดยมีอีกหนึ่งสมาชิกของวง อย่างสาวจีซูวง Blackpink ก็ยังได้รับรางวัลในงานแห่งนี้อีกด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นบทพิสูจน์กระแสข่าวในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งมีการกล่าวอ้างกันไปในหมู่ชาวเน็ตและสื่อบางสื่อว่าการเข้าร่วมโชว์คาบาเร่ใน Crazy Horse Paris ที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในจีน จนจุดประเด็นว่าลิซ่าถูกแบนเพราะ account เหวยโป๋ของสาวลิซ่าใช้งานไม่ได้นั้นอาจไม่เป็นเรื่องจริง เพราะไม่งั้นจะมีคนดูคลิปวิดีโอนี้รวมไปถึงภาพเหล่านี้มากถึง 130 ล้านครั้งได้ยังไงกัน แถมยังติดเทรนด์ #ลิซ่าอีกมากมายอีกด้วย เรียกได้ว่าแม่จีนยังรักสาวลิซ่าอยู่เสมอ อะไรที่ทำให้แม่จีนรู้สึกไม่สบายใจเวลาเห็นสาวลิซ่าหวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ความรักยังไงก็คือความรัก เพราะสาวลิซ่าเองก็มีความสามารถครบด้าน แม่จีนก็คงจะไม่ใจร้ายกับสาวลิซ่าอย่างแน่นอน เพราะถ้ามีความสนใจมากกว่างาน MAMA 2023 ก็คงจะไม่ใช่สิ่งที่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เป็นอย่างดี ทั้งคนเกาหลีและคนไทยนั่นเองค่ะ ขอให้แม่จีนรักหลงสาวลิซ่าแบบนี้ตลอดไป มั่นใจค่ะว่าอีกไม่นานสาวลิซ่าจะออกผลงานมาใหม่มาให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอน รอชมกันได้เลยนะคะทุกคนค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า